สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องอีสานบนค่ะมื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศนะคะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประจำวันอังคารที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่นค่ะ ลักษณะอากาศมื้อนี้สิเป็นจั่งใดเราไปเบิ่งกันค่ะ ข้อมูลแรกนะคะจากแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นก็จะเห็นว่าบริเวณความกดอากาศสูงนะคะที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาเด้อค่ะ ตอนนี้ได้อ่อนกำลังลงแล้วค่ะพี่น้องคะแบบนี้ก็จะเฮ็ดให้อ่าลักษณะอ่าฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นก็จะมีพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองได้น้อยลงเด้อค่ะ โดยคาดว่าก็จะได้แก่จังหวัดชัยภูมิหรือจังหวัดเลยเด้อค่ะที่อาจจะมีอ่าพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในมื้อนี้ค่ะ ถ้าเรามาดูเมฆจากภาพถ่ายดาวเทียมเด้อค่ะเราก็จะเห็นว่าตอนนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานี่มีลักษณะท้องฟ้าโปร่งเด้อค่ะ โดยมีเมฆแค่เป็นบางส่วนค่ะ ถ้าเรามาดูฝนนะคะจากภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ขอนแก่นเด้อค่ะก็จะเห็นว่าตอนนี้ก็ยังตรวจบ่พ้อกลุ่มฝนค่ะ ไปดูที่เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครเด้อค่ะก็ยังบ่พ้อกลุ่มฝนคือกันค่ะสำหรับพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมื้อนี้ค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเราเด้อค่ะยามมื้อเว็นก็จะมีอากาศร้อนและก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะและก็อาจจะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละสิบของพื้นที่เด้อค่ะ โดยมากก็จะได้แก่จังหวัดชัยภูมิและก็จังหวัดเลยเด้อค่ะอ่าสำหรับอากาศอ่าอุณหภูมิสูงสุดมื้อนี้ตอนบ่ายนะคะอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะคะมื้ออื่นเช้าอุณหภูมิก็จะอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะค่ะ โดยจังหวัดที่เราคาดว่าจะมีอุณหภูมิสูงสุดในตอนบ่ายมื้อนี้ สามสิบหก องศาเซลเซียส ได้แก่จังหวัดชัยภูมิและก็จังหวัดมหาสารคามค่ะ ส่วนมื้ออื่นเช้าอ่าอุณหภูมิต่ำสุดก็จะได้แก่จังหวัดบึงกาฬและก็จังหวัดเลยค่ะสำหรับการสะสมของฝุ่นละอองเด้อค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้หลายๆพื้นที่ก็จะยังอยู่ในอ่าโซนสีเขียวอยู่เด้อค่ะ หมายความว่าปัจจัยการสะสมของฝุ่นละอองนี่ยังมีน้อยอยู่เด้อค่ะ แต่พี่น้องคะหลังจากนี้ไปลักษณะของอ่าตัวแปรทางอุตุนิยมวิทยาก็จะทำให้การสะสมของฝุ่นละอองนั้นมีได้หลายขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าปัจจัยของฝนที่จะลดน้อยลง รวมถึงลมเด้อค่ะก็จะเบาลงเด้อค่ะ แบบนี้การสะสมของฝุ่นละอองก็จะมีเพิ่มมากขึ้นนะคะ พี่น้องคะจั่งใดก็ช่วยกันเด้อค่ะ ลดการเผาในที่โล่งแจ้งรวมถึงอ่าวัชพืชหรือว่าอ่าเศษวัสดุจากการอ่าเกษตรกรเด้อค่ะก็งดเพื่อสุขภาพของพวกเราเองค่ะพี่น้องคะสำหรับการพยากรณ์อากาศมื้อนี้เด้อค่ะ โดยสรุปแล้วเด้อค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันและก็จะมีฟ้าหลัวได้เด้อค่ะ โดยอ่าสามารถเกิดฝนฟ้าคะนองได้นะคะร้อยละสิบของพื้นที่เน้นที่จังหวัดชัยภูมิและก็จังหวัดเลยค่ะ ส่วนการสะสมของฝุ่นละอองมื้อนี้ยังสามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้อยู่ค่ะ แต่ว่าแนวโน้มก็จะเพิ่มขึ้นใน เจ็ด วันข้างหน้าค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศนะคะ เรากลับมาพ้อกันใหม่ในมื้ออื่นสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน